สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 23 ตุลาคม พศ 2567 นะครับ ณ สวนป่าคันนา บิดรมารดาสร้างจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตสวนป่าให้ชมกันนะครับ สวนป่าแห่งนี้ก็จะเป็นไม้ไทยผสมกับไม้ต่างประเทศนะครับ ส่วนมากแล้วจะเป็นไม้ป่านะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่แห้งแล้งนะครับ ไม่ค่อยมีน้ำนะครับ ปลูกไม้ผลนะครับ จะไม่ค่อยได้ผลผลิตนะครับ ก็เลยหันเหมาปลูกไม้ป่านะครับ ไม้ป่าเศรษฐกิจนะครับ ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ เพื่อความยั่งยืนของสวนป่าครับ ไม้ป่าที่นี่ก็จะปลูกค้าเขากันนะครับ หลายปีนะครับ มีตั้งแต่ปี 62 63 64 65 66 นะครับ ไปเรื่อยมานะครับ พื้นที่แห้งแล้งมากเลยนะครับ เราเลยเอาบัวนะครับ มาลงนะครับ เพื่อให้บัวนะใช้รากใช้หัวชอนชัยไปในดินนะครับ เพื่อพาน้ำลงไปสู่ดินด้านลึกนะครับ เพื่อให้น้ำชุ่มชื้นในฤดูแล้งนะครับกักเก็บน้ำได้ดีขึ้นนะครับ ก็จะมีโคกนะครับ คันดินนะครับ สลับกับหนองน้ำนะครับ คันนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพยุงไทยนะครับ แล้วก็จะมีแซมด้วยพยุงอินเดียนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ซิลิโคเต้นะครับ แล้วก็โคโคโบโลนะครับ ในคันนี้นะครับ ตอนกลางคืนนะครับจะมีพวกนกมานอนนะครับ แล้วก็ขับถ่ายออกมานะครับ เป็นปุ๋ยให้เราอย่างดีเลยนะครับ ช่วงนี้เป็นปลายฝนต้นหนาวนะครับ พื้นที่ก็จะเขียวขจีนะครับ ดูแล้วก็สบายตานะครับ นี่ครับซิลิโคเต้นะครับ ใบจะสักๆนะครับ คล้ายๆกระดาษทราย ใบเขา นี่ช่อเขานะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นโคโคโบโลนะครับ นี่นะครับแมลงเริ่มจะเข้ามากินแล้วนะครับ ต้องดูช่วยเขานะครับแมลงเริ่มจะเข้ามากินแล้วโคโคโบโลนะครับ จะมีช่อก้านอย่างนี้นะครับ จุดสังเกตนะครับ ช่อก้านนะครับ เห็นไหมครับ ช่อก้านทุกก้านเลยนะครับโคโคโบโลกับคิงวูดจะคล้ายๆกันนะครับ แต่จุดแตกต่างก็คือให้สังเกตที่ใบนะครับ ใบจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นคิงวูดจะใบใหญ่และก็หนากว่านะถ้าเป็นโคโคโบโลก็ใบจะเรียวเล็กกว่านิดหนึ่งนะครับ ค่ำแล้วนะครับพระอาทิตย์เริ่มทอแสงแล้วนะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็น คันที่เรา ปรับที่นะครับถมที่ดันที่ขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อให้ไม่ท่วมน้ำนะครับ เพื่อให้น้ำไม่ท่วมนะครับ คันนี้ก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับต้นไม้ก็ เจริญเติบโตดีนะครับ คันนี้ก็จะ ปลูกสลับนะครับ กันนะครับระหว่างพยุงไทยกับโคโคโบโลนะครับโดยจะปลูกนะครับเห็นไหมครับ ปลูกต้นคู่เหมือนกันครับเพื่อทดสอบทดลองว่ามันจะโตได้นะครับระหว่างช่องก็จะประมาณ80เซนถึง1เมตรนะครับแล้วก็ระหว่างต้นคู่ก็จะไปต้นใหญ่นั้นนะครับอีกต้นหนึ่ง อีกชุดหนึ่งก็จะห่างกันประมาณ3เมตรนะครับ สลับไปอย่างนี้ครับเพราะว่าเรามีพื้นที่น้อยนะครับเราก็อยากทดสอบว่าการปลูกต้นคู่นั้นมันจะโตได้ไหมนะครับ จากการสังเกตนะครับพื้นที่ที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยมันก็สามารถโตได้นะครับ กลางคืนเนี่ยนกจะมานอนเยอะเลยนะครับ มันก็จะ ขับถ่ายมูลออกมานะครับของเสียนะครับเป็นปุ๋ยให้เรานะครับ ได้อย่างดีนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นนกประจำถิ่นนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นฉำฉานะครับ แล้วก็กอไผ่เนี่ยอยู่ริมน้ำนะครับ ผมจะให้ต้นฉำฉานะครับ ย้อยนะครับย้อยลงมาที่สระน้ำเลยนะครับ ผมก็จะตกแต่งต้นนะครับไม่ให้ต้นมันโตมากเป็นพุ่มหนามากเกินไปนะครับเพื่อให้ เพื่อนๆสมาชิกต้นไม้ ป่านะครับโตได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะฝากไว้ ประมาณนี้นะครับ มีอะไรก็สอบถามกันมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ